คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับในรอบพิเศษนะครับปกตินะครับแล้วก็ VIP นะครับ เน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่7นะครับมิถุนายนนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องต้องผิดหวังนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับแต่ว่าก็มารอบเดียวนะครับมารอบเฉพาะกิจนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางที่แอดมินให้ไปนะครับ เด่น0นะครับเมื่อวานนะครับรูด0นะครับก็มารอบเดียวนะครับมาในรอบเฉพาะกิจนะครับ ไม่มา4นอยเลยนะครับ เมื่อวานก่อนนี้มา4นอยนะครับเมื่อวานนี้เก็บนะครับเอามาให้ดีใจนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับ0990นะครับ สำหรับสายรูดสายวิ่งเมื่อวานนะครับก็คงจะดีใจนะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจได้เฮนะครับ หลังจากมันมานะครับ ปกตินะครับพิเศษ VIP นะครับเก็บนะครับสงสัยคนซื้อเยอะนะครับก็เลยเก็บนะครับเมื่อวานนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมวันพระก็ไม่ได้มีวันเดียวนะครับตัวเลขก็มีเข้าบ้างนะครับผมหลุดบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมพี่น้องนะครับ ก็แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้องเนาะชื่นชอบก็ตามนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับวันที่7นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับก็ขอให้วันนี้นะครับปังๆนะครับเบิ้ลเบิ้ลนะครับทั้ง4นอยนะครับ ลากตั้งแต่เฉพาะกิจมาเลยนะครับพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับกับตัวเลขแนวทางวันนี้นะครับ ครับผมก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับในวันที่7นะครับมิถุนายนนะครับพ.ศ. 2564 นะครับก็ไปชมนะครับผลงานนะครับว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับผมหลุดตัวไหนบ้างนะครับในงวดวันที่6นะครับมิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับในงวดวันที่6มิถุนายนที่ผ่านมานะครับผม ตัวเลขแนวทางนะครับเลข0มานะครับมารอบเฉพาะกิจนะครับมาก่อนเพื่อนนะครับ เลข3นะครับมานะครับเลข7ไม่มานะครับเก็บเลยนะครับเก็บทั้ง4นอยนะครับเมื่อวานนะครับ เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะครับเก็บ7เลยนะครับเมื่อวานครับไม่มาเลยนะครับ เก็บใส่ไว้นะครับไม่มานะครับ8มานะครับ9ก็มานะครับ6ก็มานะครับ9ก็มาตั้งแต่รอบ เฉพาะกิจนะครับแล้วก็มาปิดท้ายให้นะครับในรอบ VIP นะครับสำหรับ9นะครับสำหรับเด่น0รูด0นะครับวิ่ง0นะครับพี่น้อง ดีใจตั้งแต่รอบแรกนะครับผมพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับหลังจากนั้นนะครับผมเอาไปเก็บไว้นะครับผมพี่น้องไม่ปล่อยออกมาเลยนะครับผมพี่น้องไม่ปล่อยให้ออกมานะครับผมพี่น้อง พิเศษปกติ VIP ไม่ปล่อยเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมพี่น้องเนาะ เข้าตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างครับศูนย์ไม่มาเลยนะครับพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับเด่นก็ไม่มารูดก็ไม่มานะครับผมพี่น้องก็ไม่เป็นไรนะครับ สักวันก็ต้องเป็นวันของเราแล้วครับผมพี่น้องเนาะตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผมพี่น้อง สำหรับเจาะนะครับผมพี่น้องเจาะ7นะครับเจาะไม่เข้านะครับผมพี่น้องเลขที่ออก61นะครับแอดให้71แต้ม1มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ71ก็ออก61นะครับสำหรับปกตินะครับปกติแอดให้เด่น3เข้านะครับ เลขที่ออก63แต่ว่าไม่ได้เจาะนะครับ เจาะได้ถึง3 4 3นะครับ เจาะเยอะแล้วมันก็จะมากนะครับผมพี่น้องมันก็จะทำให้พี่น้องสับสนนะครับสำหรับสายรูดสายวิ่ง3ก็โอเคนะครับชื่นชอบ3นะครับสำหรับเจาะไม่เข้านะครับก็กราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องนะครับตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ สำหรับ VIP นะครับเอา91มา41มานะครับตัวเลขดู4กับ1 9กับ1นะครับเมื่อวานใครเจาะ1รูด1ก็จะมีความโชคดีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เข้านะครับ สำหรับ VIP นะครับรอบทั้ง3เจาะนะครับ ก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับสำหรับพิเศษนะครับแอดมินให้801นะครับมันออก806นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็ยังขาดโต๊ดอยู่นะครับแต่ละวันยังขาดแต้มหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเฮงๆปังๆนะครับเข้า3ตัวโต๊ดนะครับผมพี่น้องให้แม่ได้ร้องไห้สักทีเถอะนะครับผมพี่น้องนะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับในรอบพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับเน้นรอบให้นะครับเลขในตารางก็มีเลข9เลข1นะครับเลข8เลข4เลข3เลข6นะครับที่เด่นนะครับเด่น1นะครับ เด่น1นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ตรงกับตัวเลขที่แอดมินได้มานะครับก็ตรงกันนะครับแอดมินจะเอาตัวเลขนะครับ ที่แอดมินได้มานะครับแล้วก็เลขเด่นนะครับมาบรรจบกันนะครับผมพี่น้อง เลขที่แอดมินได้เลขมานะครับจากวงในนะครับผมพี่น้องจากวงในที่ได้มาแล้วก็เลขเด่นตามตารางมันตรงกันนะครับแอดมินก็จะเอา ตัวนั้นนะครับมาเป็นเลขเด่นนะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับผมพี่น้องเด่น1รูด1นะครับ สำหรับพิเศษนะครับจะเจาะให้นะครับเป็นเด่นนะครับมี90นะครับ29นะครับถ้าเน้นรอบนะครับสำหรับ49นะครับ แล้วก็69นะครับคือตัวรองนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผม ครับผมก็มาไปกันต่อเลยนะครับสำหรับรอบปกตินะครับก็จะเจาะให้อยู่ที่4นะครับก็จะมี04นะครับ41นะครับคือตัวเด่นนะครับส่วน46กับ24ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบเยอะนะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับก็04กับ40นะครับพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับ VIP นะครับก็จะมีให้1นะครับเจาะ1ไปเลยนะครับเด่น1รูด1น่าจะมาถ้าจะมาก็จะมารอบสุดท้ายนะครับผมพี่น้องถ้าจะจัดหนักก็จะหนักรอบสุดท้ายนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับมาแน่นอนนะครับไม่พิเศษก็ VIP นะครับตามให้เจอนะครับ ฟันธงนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับก็จะเจาะให้นะครับ01นะครับแล้วก็21นะครับส่วน31กับ41รองนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาไปกันต่อชุดเบิ้ลนะครับก็จะมี99นะครับ33นะครับ77นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับชุดเบิ้ลก็ถูกเก็บนะครับไม่มานะครับเบิ้ลนะครับ สำหรับ VIP นะครับโอ้โทษไปน้องปกตินะครับปกติก็จะเจาะให้290นะครับคือตัวเด่นนะครับ229คือตัวรองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ3ตัวตรงนะครับ สำหรับรอบปกตินะครับก็จะให้404นะครับแล้วก็464รองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ VIP นะครับให้501นะครับแล้วก็421นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ แนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับในงวดวันที่7นะครับมิถุนายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิด นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปแอดมินก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับพี่น้อง FC นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดนะครับคลิปใหม่ๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ